เลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60
เร็ว
บาททุกรุ่นเลยครับ
ทุกรุ่น 60 บาทใช่ไหม
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ 60 บาททุกรุ่นเลยครับ
อ๋อ เนี่ย 60 บาท เพราะว่าเห็น
ทุกรุ่นเลยครับ
นู่นครับตรงข้าม
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60
ร้านตัวแตกครับ
บาททุกรุ่นเลยครับ ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับ ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับ ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60
สายเข้า
บาททุกรุ่นเลยครับ
เดือนเพ็ญเย็นเดือนดารา
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ 60 บาท
โทรกลับ ไม่มีเน็ตเหรอ
เรียบร้อยครับผม
ทุกรุ่นเลยครับ
เอางานเข้า
10 บาททุกรุ่นเลยครับ ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ
ไอ้นี่มีเครื่องไหมเนี่ย
เครื่องใหม่
60 บาททุกรุ่นเลยครับ
ฮะ โอ้มีเครื่องอยู่
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจก
มีหมด นี่ก็มี
เฮ้ยแบม
แบบเต็มจอ 60บาท
นี่ก็มี
แท็บเล็ตไหม
ของใหม่ครับ
ทุกรุ่นเลยครับ ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่น
โอเคครับเดี๋ยว
ขายไม่แพง
เลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ 60 บาททุกรุ่นเลย
ถูกกว่าศูนย์
กระเป๋าตังค์ ก็วันนี้เราก็มาเดินตลาดปาร์คอินครับหลังจากเราไปกินหมูกระทะที่เก้าอี้ไม้มา ก็ตอนนี้เราก็มาติดฟิล์มโทรศัพท์ครับ อะไร เคสอยู่ไหนมี เนี่ยเล็บมีอยู่ริมสุดเลย
จริง
โอ้ หน้าจ่อยเลย โซคู โอ้โหสีชมพูไหม หวานแหววดี นี่ เฮ้ย เคสโซฟา แล้วดูหลังมัน มันบังกล้องได้ไหม
ได้นะคะ100
โอเค เดี๋ยวดูอันนี้ ต่างจากของเราเยอะแยะเลยอะ เพราะว่าของเรา มันนูนครอบกล้อง ที่ใส่อยู่มันครอบกล้อง แต่นี่โชว์กล้อง
จ้าจริงๆอะเราเพิ่มตังค์นิดหน่อยเราเอาเงินสดออกมาได้
กลับเลยกลับเลย เพราะว่า ไม่รู้ดิเห็นเขามารับตรงไหนอะตรงนู้นหรือตรงนี้ โทรถามเขาดิ มีตังค์ไหมอะ กลับกันเถอะ โอ้ ธงมาเลเซีย ธงมาเลเซีย ร้านเสื้อผ้า
ยังเลยค่ะ20 บาทจ้า
โอ้เสื้อผ้า ว่า เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เผลอไม่ได้เลยเจอตรงเนี้ย
ข้อเท้าอยู่ด้านหลังเลยจ้ะ เป็นแถวเลยเลือกก่อน59 2 เส้น100
เผลอไม่ได้เลยเจอไอ้เนี้ย
นั่นแหละนั่นแหละ โทษนะมาเดี๋ยวเอาอีกออกให้ ไฟมันไม่ค่อยถึงนะ สองเส้นร้อยรวมกับสร้อยคอที่ราคา59ได้
สร้อยครับ
เลือกเลย
โอ้นี่ไงสร้อยไม้กางเขน นี่ไงเหมือนที่วินดีเซลเขาใส่กัน ไม่รู้เหมือนหรือเปล่า เดินรอบตลาดนะครับผม โอ้ตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้า อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิง เสื้อผู้ชาย ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มแล้ว เวลา3 ทุ่มแล้วครับผม เด็กทารกบินได้
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ 60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60
โอ้หมาน้อย หมาน้อย
บาททุกรุ่นเลยครับ ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60
ร้านฟิล์มครับ
บาททุกรุ่นเลยครับ
รุ่นพี่บอกมา
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60
ว่า
บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ 60 บาททุกรุ่นเลยครับ
ร้านติดฟิล์มมันถูกนะครับ
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60
โอ้ตุ้มหู
บาททุกรุ่นเลยครับ
อั
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60
นนี้ตุ้มหูดัมเบล
บาททุกรุ่นเลยครับ ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับ
เฮ้ยปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟบินได้
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับ
ได้เห็นครั้งแรกในชีวิตครับผมปลาคาร์ฟบินได้
แบบเต็มจอ60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ
โอ้หมว กแก๊ป โอเคครับเดี๋ยวก็ เราก็กลับแล้วครับผม เราซื้อเคสแล้วก็ เดี๋ยวกลับแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับผม
เออไม่ใช่ครับ
นี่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 หนุ่มรอป่ะ
เออ นี่ไม่ใช่ครับที่หาดวอนครับ
โอ้ หาดบางแสน
แม่เขาช็อต feel
ปลั๊กอินนะมันอยู่ตรงหลังแหลมทอง
อุ้ยเขามีการก่อนเข้าด้วย
เฮ้ยมีสาวด้วย
นี่ดิ
ขับรถเบาๆหน่อย
มันจะตรวจบัตรหรือ
นั่งชิลเลย มานั่งชิลครอบครัวเรา นั่งกินเบียร์ที่ หน้า
เนี่ยบัวลอยปริญญาตัวอ้วนเนี่ย ไอ้มิวบอกว่ามันจะชวนหนูมากิน หนูบอก ไม่ไปหรอกวันนั้นมันชวนแม่มันมากินใช่ไหมแม่บอกอย่าหามาอีก แม่มันบอกอย่างเงี้ย
ไฟเขียว
แค่เหมือนได้โทรศัพท์ใหม่เลยอะ ที่แบบ
ข้างนอกสดใส ข้างในตะติหนง
ข้างในยังค้างเหมือนเดิม
คนขายก็ไม่บอกน้อง ที่ว่าแลกไข่
ไม่หนูแบบหนูไปยืนหน้าร้านติดฟิล์มเขาใช่ไหม คือเขา ยื่นมือมาขอโทรศัพท์หนูเหมือนเดิม
ไม่อะไรหรอก พอมึงจะเล่นเกมมึงก็มาเล่นเครื่องเก่าพ่อเนี่ย
เนี่ย Butterfly สวยมากเลย
เคสพ่อไปไหนไม่รู้อันเก่าอ่ะ
พังหมดแล้ว
เราต้องเหมือน
หืม
พังหมดแล้ว
ขยัน
แล้ววิกมีเคสอันเก่าโทรศัพท์ที่เอาไปให้กวามีไหมอะ
เอา หัว
เคสที่
ไม่มี
ไม่มีแล้วคือตอนนี้มันมี
มัน
แต่มันมี
เหลืองหมดแล้วมันแตกหมดแล้ว
แต่มันมีอันนึงสีม่วงอันเก่าหนูที่เป็นเคสใสๆอะแม่จำได้ปะ
อืม
ตอนนี้มันเหลือง
ขอบ มันเหลือง
เออ
มันเหลืองแต่ว่ามันยังใช้ได้
เออเก็บออกมาไว้ให้ด้วย
มันเหลืองเฉยๆแต่มันใช้ได้อยู่
ใช่ไม่เป็นไร
ก็กันกระแทกเฉยๆไง
เออดีกว่า อันเหลืองนะมันก็ขาดวิ่นหมดแล้ว
โอ้
เดี๋ยวก็ตกหน้าจอหลุด
สงสารมัน
นี่ เฮ้ยนี่
มีแม่ก็แม่ก็ไม่มีเงิน
โรงเรียนแสนสุขอยู่ข้างในครับ
เลี้ยงมันเอาบุญไปเถอะ โตมามันอาจจะไม่ลืมบุญคุณเราก็ได้
โอ้โห
อ้าวมันรักแม่จะตายเห็นไหมป้าจ๋าป้าจ๋า อะไรก็ป้าจ๋านึกถึงป้าจ๋า
วัดเปก
เราดีก็มันนะใครดีก็เหมือนเราใครดีกับเราเราก็ยังรักยัง อะไร
หนูก็จะมาลงตรงแถวๆนี้ แล้วหนูก็จะเดินตรงตรงตรงเข้ามา
อ๋อมึงมาลงตรงนี้ มึงลงรถแดงหรือว่าลงรถขาว
รถขาวจ้ะรถแดงไม่มานี่นะ
เออ ก็รถแดงมัน มานู่น ลังเลนู่น
โอ้ย 3 ทุ่ม 56แล้ว คือแบบขนาดตลาดแบบอันนี้จะแบบจะ4 ทุ่มแล้วคนยัง
อ่ะเขาขายคน เด็ก
ไม่แถวนั้นแถวนั้นคนเยอะ
จ นพ่อค้านอนหลับคาเปอะแม่
มอบู
พอขายยันเที่ยงคืนนะแบบ
เออ นักนัก ไม่นักศึกษาหมอบูก็ เขามาซื้อของเหมือนกัน เขาก็มาซื้อของไง
มีแบบมีร้านกล่องสุ่มเต็มเลยอะ
ร้านเสื้อผ้าก็เยอะเลยมีแต่เสื้อผ้า
ร้านกล่องสุ่มแบบเยอะ
โอ้ยอย่าไปทำเลยแบมใครมันจะเอาของดีมา
เสื้อผ้าก็มีแต่ไอ้
อะไร
กล่องสุ่ม
เสื้อผ้าสิงมอเตอร์ไซค์
กล่องสุ่มก็ของแท้อะ
นั่นแหละมันใครจะเอาของแท้ของดีมาใส่ของไอ้นี่มาใส่ล่ะ ใส่มันก็ใส่ของที่แบบ
แม่บอกไปดิ
ไม่
กล่อง
หิวอีกเหมือนเดิม
เอามันไม่